สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทั้งที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต เกี่ยวกับงานที่ ประเทศสิงคโปร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับรุ่นน้องๆที่ อยากจะมาทำงานต่างประเทศ อยากจะมาหาประสบการณ์ อยากมาหาเงินหาทอง แล้วก็ อยากเพื่อที่จะมา หาประสบการณ์ใหม่ๆในต่างประเทศนะครับ โดยจะมี หก ข้อที่ทุกคนอยากรู้แล้วก็ ทุกคนถามเข้ามานะครับ อย่างข้อหนึ่งนะครับ เอ่อเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างงานต่างประเทศจะมี สองสายนะครับ ที่มานี่ก็เป็นสายอาหาร กับสายงานก่อสร้างที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะข้อที่สองก็ อยากมาที่สิงคโปร์แล้วต้องทำยังไงนะครับ ส่วนข้อที่สาม ค่าเงินสิงคโปร์กับค่าเงินไทย จะต่างกันระหว่างเงินเดือนที่ไทยแล้วก็เงินเดือนที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ ที่สิงคโปร์นี้เขาจะจ้าง โดยจะมีบัตร แต่ละประเภทนะครับโดยจะมีบัตร work permit บัตร S Pass บัตร Long Term บัตร พี อาร์ แล้วก็บัตร Singaporean หรือว่า Citizen นะครับ โดยจะมาอธิบายให้ ทุกคนได้ฟังนะครับ แต่ละบัตรเป็นมายังไงนะครับ แล้วก็อีกข้อสุดท้ายนะครับ ที่พัก เช่าเองราคาเท่าไหร่ แล้วก็เราพักกับนายจ้างจะเป็นแตกต่างกันยังไงนะครับ โดยทั้งหมดนี้จะมาเล่าในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าได้พูดไว้ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ที่ไปประเทศเยอรมันนะครับ ส่วนคลิปนี้มาสิงคโปร์สามปีนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ ข้อหนึ่งเลยครับ สายอาหารกับสายก่อสร้างนี้ต่างกันยังไงนะครับ สายอาหารนี้ผมก็ทำมาสิบกว่าปีแล้วครับ โดยสายอาหารนี้ จะดีตรงที่ หนึ่งเรามีอาหารให้ให้ทานสามมื้อ หรือว่าเราอยากทานอะไรก็ ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนสายก่อสร้างนี่เราต้องซื้ออาหารกินเองนะครับ ถ้ามาอยู่ต่างประเทศนี้สายก่อสร้างนี่จะจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าค่าครองชีพจะสูง อาหารนี่จะแพงนะครับ จะเสียเปรียบสายอาหารตรงนี้นะครับ ส่วน ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สาย อาหารในที่พักถ้าเราอยู่กับนายจ้าง มันก็อาจจะแบบว่าอยู่ใกล้ที่ทำงาน แต่ถ้าเป็นเป็นสายก่อสร้างนี่จะมีรถ รถบัสมารับจากที่พักไปที่ทำงานนะครับ การเดินทางก็จะไกลกว่ากันนิดนึง ส่วนสายอาหารนี่จะสามารถออกมาเช่าบ้านเองได้นะครับ ในตรงจุดนี้ถ้าน้องๆที่เรียนการอาหารการโรงแรมมา ถ้าอยากจะมาลองทำงานต่างประเทศ พี่แนะนำว่าก็น่าจะลองมานะครับ เพราะว่า มันก็จะดีกว่าเมืองไทยเราหลายเรื่องเหมือนกันนะครับทำงานต่างประเทศในเรื่องเงินแล้วก็เรื่องสวัสดิการ ความเป็นอยู่ แล้วก็อนาคต มันจะมีเป็น โปรไฟล์ที่ดีสำหรับน้องๆที่เรียนจบมาใหม่ อยากมาทำงานต่างประเทศนะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับ อยากมาที่สิงคโปร์ ต้องทำยังไงนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว ผมนี่มาผ่านทางเอเจนซี่นะครับ มาสิงคโปร์ ก็จะไป บริษัทจัดหางานที่ถูกกฎหมายนะครับ มีเอเจนซี่ที่เมืองไทย เขาจะติดต่อกับเอเจนซี่ที่สิงคโปร์คือว่าเขาจะลิงก์กันนะครับ คือว่าเขาจะทำงานคู่กัน แล้วก็ มาสมัครงานที่บริษัทจัดหางาน ก่อนอื่นเราต้องพยายามนะครับว่า บริษัทนี้เขา เป็นบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องไหม เขาเคยมีประสบการณ์ พาคนไทยเข้ามาในต่างประเทศไหม ทุกวันนี้อินเทอร์เน็ตมันจะเข้าเข้าถึงนะครับ เอ่ออย่างถ้าเรารู้ว่าบริษัทที่เราทำงานอยู่เนี่ย เราสามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้ว่า เขาเปิดมากี่ปีแล้ว หรือว่าเขาเคยแบบส่งคนไปต่างประเทศหรือหรือเปล่า แล้วก็ เราสามารถคลิกเข้าไปดูว่าบริษัทที่เขาจ้างเราในสิงคโปร์เงี้ยชื่อบริษัทอะไรอยู่ที่ไหน เราหาสามารถ search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เพื่อความ ที่เราจะไม่โดนหลอกนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ เราต้องใช้เวลาในการศึกษาหาข้อมูล บริษัทที่เราจะ พาเรามานะครับ เราอย่าไป คิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย ๆ บางอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเสียเงินเสียทองไปแล้ว เราก็ต้องมาโดนเขาหลอกนี่มันจะเสียใจมากนะครับสำหรับคนที่โดนหลอกนะครับ คือว่าไม่อยากให้คนที่มาโดนหลอกก็คือว่าต้องเช็คกับกรมแรงงานให้ได้ว่าบริษัทนี้ มีตัวตนไหมอยู่ที่เมืองไทย เป็นมีบริษัทจดทะเบียนที่กรม จัดการหางานในประเทศหรือเปล่า และที่สิงคโปร์เนี่ย บริษัทเขานะมีตัวตนหรือเปล่าเราต้องเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะมา ส่วนข้อที่สามค่าเงินที่สิงคโปร์กับค่าเงินไทย ต่างกันยังไง แล้วก็เงินเดือนต่างกันมากไหม ตรงนี้ค่อนข้างจะต่างกันเยอะนะครับ อย่างหนึ่ง หนึ่งเหรียญสิงคโปร์ถ้าเป็นเงินไทยก็ ยี่สิบสองจุด แปด อันนี้อัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ถ้าค่าเป็นการจ้างจ้างงานระหว่างเมืองไทยกับสิงคโปร์ ถ้าทำงานสาย ร้านอาหารหรือว่าสายโรงแรมสายอะไรนี่ครับ เอ่อถ้าเป็น เด demi chef นี่ก็น่าจะอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถ้าเป็น partie chef ก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน ถ้าเป็น sous chef ก็ประมาณสัก สามหมื่น ครับ ถ้าเป็น ex chef ก็น่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นสายสายโรงแรมสายสายร้านอาหาร สายครัวการบิน เงินเดือนก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้ามาที่สิงคโปร์เนี่ย ถ้าเรา ถือบัตร Work Permit นะครับ อัตราค่าจ้างที่นี่เขาก็จะอยู่ประมาณที่ พันห้าถึงพันแปดเหรียญนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น S Pass ก็จะอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นใครที่มีแบบ แฟน ที่มาแต่งงานที่สิงคโปร์แล้วได้บัตร long term เนี่ย ค่าเงินก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน แล้วแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ว่าแต่งงานนานๆหน่อย แล้วก็จะขอ เป็นพลเมืองสิงคโปร์เขาก็จะให้เป็นบัตร พี อาร์ พี อาร์ นี่ก็คือว่าแต่งงานกับชาวสิงคโปร์นะครับ บัตร พี อาร์ นี่ก็จะได้ เงินเดือนเพิ่มขึ้น เป็น สามพัน กว่าเหรียญนะครับ ส่วนถ้าใครแบบ อยู่แบบนานๆหลายปีเป็นสิบปีขึ้นไปอยากจะขอสัญชาติเป็น Singaporean หรือว่าเป็น citizen หรือว่า เป็นไอ้ตรงนี้ก็จะ เหมือนเป็นคนสิงคโปร์เลย ก็จะได้สิทธิสวัสดิการเท่าเทียมกับคนสิงคโปร์เลยนะครับ ส่วนค่าพักห้องพักที่เรา อยู่กับบริษัท แล้วก็ถ้าเราจะออกมาเช่าเอง ไอ้ตรงนี้ ผมผมตอนแรกก็อยู่กับบริษัท ก็จะหักประมาณ สามร้อยเหรียญนะครับ แต่ตอนนี้ผมออกมาพักอยู่ที่ แบ่งเช่า ก็ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เอ่อ แปดพัน เก้าพัน บาทครับ ก็โอเคนะครับ ความสะดวกสบาย มันจะดีกว่าที่เรา อยู่ บ้านพนักงานครับ ส่วน นายจ้างที่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะ ต้องจ้างคนสิงคโปร์ทำงานห้าคน เพื่อที่จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็น เอ่อ คนไทยคนหนึ่งออกมาทำงาน หรือว่าเป็นโควต้าต่างประเทศนะครับ โดยการที่เขา จ้าง คนในสิงคโปร์ห้าคนเพื่อที่จะได้ โควต้าแรงงานต่างประเทศหนึ่งคนนะครับ เพื่อที่จะมาทำงานไอ้ตรงนี้ จะเป็น เกือบจะทุก บริษัทนะครับ เพื่อที่จะได้โควต้าตรงนี้ มันก็เลยทำให้คนไทยที่จะมาทำงานในประเทศสิงคโปร์ลำบาก เพราะว่า กว่าที่ เขาจะต้องจ้างคนสิงคโปร์เข้ามาทำงาน เพื่อที่จะแลกกับโควต้า คนต่างประเทศ เขาก็เลยต้องได้ค่าจ้างที่ที่แพง ส่วนค่าจ้าง คนต่างประเทศที่มาอยู่ ก็จะหักค่าที่พักค่าที่อยู่ที่กินก็น่าจะโอเคกว่าเมืองไทยนะครับ โดยบัตรที่สิงคโปร์ถ้าเป็นบัตร เอ่อ อันนี้เป็นบัตร เขาเรียกเป็นบัตร S Pass นะครับ ตัวข้างบนนี้ครับ บัตร S Pass นี่จะสามารถมีสวัสดิการใช้ได้หลายอย่างนะครับ ให้เรา ส่วนมาทำงานที่นี่ก็จะใช้เป็นให้เงินเดือนโดยผ่านธนาคารนะครับ อันนี้จะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ที่จ่าย จ่ายเงินเดือนผ่านธนาคารนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบัตรวีซ่าชิงเก้นที่ทำงานที่เยอรมันนะครับ ทุกงานทุกอาชีพก็จะเหนื่อยนะครับ แต่เราก็ต้องทนเพื่ออนาคตของเรา เพื่อความก้าวหน้า เพื่อครอบครัว เพื่อ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจหรือว่าอยากมาทำงานต่างประเทศ ก็อยากให้หาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทที่เรามาให้ดีๆ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราใจร้อน ถ้าเกิดเรามาแล้วเราโดนเขาหลอก เราจะเสียเงินฟรีแล้วเราก็ต้องมาใช้หนี้โดยที่เราไม่ได้ทำงาน ถ้าเกิดใครมีเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็สอบถามปรึกษาเขาก่อนว่าขั้นตอนมายังไงเป็นยังไงกินอยู่ยังไง แล้วก็มันคุ้มไหมกับที่เรามา แต่ถ้าเป็นสายอาหารผมว่าก็โอเคนะครับ เพราะว่าอาหารเราก็ไม่ต้องซื้อ อาหารเราก็สามารถกินได้ที่ร้าน ส่วนใครที่มาสายก่อสร้างก็อาจจะหนักหน่อย เพราะว่าเราต้องซื้ออาหารเอง แล้วก็ที่นี่ค่าครองชีพค่อนข้างที่จะสูง ถ้าเงินเดือน สองพัน สองพัน เหรียญ ถ้าเป็นเงินไทย ยี่สิบสองจุดห้า อย่างนี้ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าเกือบ ห้าหมื่น นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้า ถ้าได้เงินเดือนประมาณนี้ที่อยู่ในสิงคโปร์ ถ้าเทียบกับเมืองไทยได้ประมาณสัก หมื่นห้า สองหมื่น มันก็เกือบต่างกันเกือบเท่าตัว มันก็จะสามารถให้ทำให้เรามีเงินมีทองสร้างเนื้อสร้างตัว มีอนาคตที่ดี มีเงินใช้สำหรับครอบครัว ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สุดท้ายนี้ก็ฝากให้กับน้องๆนะครับ ที่อยากมาทำงานในต่างประเทศ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มาต่างประเทศได้ประสบการณ์ได้เงินเยอะ แล้วก็ได้ความรู้ เราต้องกล้าที่จะ ออกมาที่ในที่ที่เราไม่เคยมาเปิดเรียนรู้หาประสบการณ์เพื่อก้าวที่มันแบบใหญ่ขึ้นสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องทำงานในต่างประเทศก็ติดต่อทักได้มาในใต้คอมเมนต์ YouTube ได้นะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ในการแนะแนวทางและการนำเสนองานดีๆ งานใหม่ๆ ให้กับน้องๆที่จะมาทำงานในต่างประเทศนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ พี่น้องใน YouTube ทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ